แต่เราต้องขึ้นนะ
เออ
เราต้องขึ้นนะไม่ไหวนะ
มัน
มันไกลนะ
วัดอยู่นี่เหรอ
อยู่ข้างบน หาดแคอยู่ข้างบน
เออเออ
หาดแค่
แค่นี้เห็นไหมวัดหาดแคเนี่ย
ไม่ใช่หาดแคหาดแค่
ข้างบนเนี่ยเราต้องขึ้นข้างบน
อ๋อ อ๋อ
เราขึ้นไม่ไหวมัน
ถ้าคนจอดด้านล่างเขาก็ต้องเดิน
เดินใช่ใช่
เรา
อืมอืม
แต่เขาสามารถที่จะ ลงมาแล้วไปก่อนได้เลยไงลูก
อืม
แต่เราก็ไม่ไหว
เอาไหมเราจอดได้ไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
ฮะเดินไหม
ไม่ไหวขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เออพวกนี้เขาจอด
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
อ๋ออันนี้ครูเกษตรครูเกษม
อ๋อ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เออเอาดีเหมือนกัน
มันชัน
เรายังมีที่จอด แม่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้
แล้วขึ้นไปก่อนแล้วขึ้นไป
ไปดู
โอ้โหชัน
ก่อน
มันเป็นยังไง
มันเป็นยัง
นะครับนำอัฐบริขารทุกอย่างไปแห่รอบอุโบสถนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับทางอบต
ใช่เขามีบ้านข้างล่างอีก
ครับ